สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาทงมาทาคือเก่าเด้อค่ะ วันหยุดมาเลี้ยงวัวเหมือนเดิมนะคะ เอาห้ำเอาห้ำมาให้งัวสิขุนงัวให้อ้วน มีงัวส่ำนี้ล่ะค่ะ อันนี้ลูกอันที่มันตายนี่มันตายอันนี้ นี่ก็ลูกลูกของแม่นั่น มันมี หนึ่งสองสามนี่เป็นลูกของแม่นี่ โอ้ยสองแม่ สองตัวนี้ของแม่นี่ตัวนั่น ของลูกตัวนี้ โอ้หลงแล้วล่ะ อันนี้เท หัวอาหาร เทห้ำเทโปรตีน ยาฆ่าพยาธิเอาให้มัน ให้มันกิน ที่ต้องให้กินยามแลงนะคะพอดีมื้อนี้ ได้ออกมาทงมาทาหาเทื่อได้กลับบ้านตะเวนนะก็เลยให้กินก่อน ตามตามจริงแล้วมันต้องเป็นให้กลางตอนแลงกลางวันนี่มันสิให้มันได้กิน ได้กินหญ้าตามธรรมชาติซะก่อนยามก่อนเอาเข้าคอกจั่งซี้ก็ต้องให้ ให้แนวบำรุง ให้ มีหัวอาหารมีห้ำ มีข้าวเปียก เทผสมลงไปข้างล่างมีก้อนแร่อยู่ก้อนหนึ่งก็ ใส่รองก้น ตัวใดอยากกินมันก็สิมากินมันก็สิย่างมากินของมันวางไว้กลางทุ่งนา นี่แม่แม่นี่ ออก ออกลูกออกหลานได้บักหลายดีบักคักเลย กินดีๆกินดีๆ เดี๋ยวให้ยาบำรุงจักหน่อยเทหมดเลยเทหมดกล่องเลย เทหมดเลยลูกเทหมดเลย เอายา บำรุงโลหิต ยาวิตามินให้มันกิน ขุนให้อ้วนให้พี่ให้อยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงเป็นวัวสุขภาพดีนะจ๊ะ มันแย่งกันมันอ่างเดียว มาทงมาทากับมาหาเลี้ยงงัว คือเก่า งัวจอยๆกับกำลังพี่แม่นี่กับกำลังพี่ ตะกี้จอยคักกว่านี้พี่ขึ้นจักหน่อยอยู่ตัน เฮ้ย เดินเฮ้ย ไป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  อาหารโปรตีนกากน้ำตาลจำได้แล้วว่ามันคืออะไรผสมด้วยกากน้ำตาลมันจะได้หอมๆจะได้กินง่ายชวนรับประทาน หอมหวาน มีแร่ให้กินด้วยอ่ะกินกินกิน กินเด้อกินแล้วอ้วนพี่เด้อ มันอิ่ม จริงๆแล้วต้องให้มันกินตอนแลงจึงสิแม่นเด้อค่ะอย่ามาพากันมาให้ยามกลางวัน กลางวันก็ให้โอกาสมันหา แทะหาเล็ม หากินตามธรรมชาติซะก่อนให้อิ่มซะก่อนให้อยู่ท้องซะก่อนก่อนเข้าคอกตอนค่ำๆอยู่ในคอกก็ได้ก็ค่อยให้อาหารเสริมมันเด้อค่ะ อาหารเสริมก็ให้กินแร่กินอีหยังนี่ล่ะ อันนี้ก็คอกเป็ดเดี๋ยวพาไปเบิ่งคอกเป็ด ไปเบิ่งเป็ดกัน มาถงมาทา เดี๋ยวมาเบิ่งให้เบิด ใครอยากได้เป็ดมาเอานะ อาหารก็มีข้าวมีข้าว ข้าวเปียก มีน้ำให้ดื่ม มีที่ให้นอน ให้วางไข่ กำลังแพร่คักแล้ว อันนี้เราใส่โซลาร์เซลล์เป็นน้ำประปาพลังงานแสงอาทิตย์ด้วยค่ะ สามแผ่นใหญ่ เฮ็ดไว้ทุ่งนาเฮ็ดไว้แต่ปีกายแล้วล่ะ สามแผ่นใหญ่ พามาโอ๊ะโอ๊ะโอ๊ะ โอ๊ะตาย สามแผ่นใหญ่ แล้วก็น้ำไหลสะดวกเอาไว้ทางงัว เจาะ กลางทุ่งนา นี่ลูกชายไทย กำลังเจาะร่องน้ำเพื่อสิให้น้ำไหลจากนี่ลงมาหนองนี้ แล้วก็ไหลจากนี่เจาะปล่องไปพี่ ไปพุ่นไปพุ่น เจาะร่อง เจาะร่องลงไปนี่เป็น โคกหนองนาโมเดล คล้ายๆกันไหลลงไปทางซ้ายมือก็สิเป็น ป่าเขา ต่อไปอีกก็สิเป็นป่าหญ้าปลูกหญ้าไว้ถ่ายงัว บัดนี้มาเบิ่งต้นไม้อยู่ริมรั้วเด้อค่ะ ปีนี้บ่เคยเห็นจักเที่ยหัวแต่เคยเห็นล่ะปีนี้นะหมากหยังเอาให้ทายเบิ่งเอาเป็นแซงเป็นแซงอยู่นี่เอาอู้ยดกคักดกแหน่เกิดตามธรรมชาตินี่หมากหยังเอาให้ทายติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกผู้ใดบ่เคยเห็น หลายคนก็สิบ่เคยเห็นคือกันล่ะนี่ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกพุ่นอู้ต้นบักใหญ่มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งต้นบักสมมอผู้ใดบ่เคยเห็น มาเบิ่งเด้อนี่นี่เกิดธรรมชาติซิมให้เบิ่งหน่วยงามหน่วยงาม อืม เปรี้ยว กรอบอร่อย สดจากต้น ปลอดสารพิษ โอ้เดี๋ยวสิเก็บผลไม้ไปฝากด้วยค่ะ มาดูมาดูมาดูผลไม้จากสวนของเรา เอาไปกินที่ทำงานนะคะเอาวางไว้ก่อนนี่ไง เอาเป็นแซงเลยไหมฮะไม่เอาเป็นแซงดีกว่า เอาเป็นแซงก็สวยดีนะโอ้งามงามงามหลายงามหลายตาบ่เคยเห็นต้นบักสมมอจักเทื่องามคักงามแน่เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยเกิดมาเป็นคนกับหัวแต่เคยเห็นนี่ต้นบักสมอเกิดเองตามธรรมชาติเอาไปฝากเพื่อนๆที่ทำงานนะจ๊ะมีมดด้วยอุ้ยอืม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 
เอาลืมพี่น้องลืมลืมบ่ได้ล่ำดนสองปีโอ้สองเดือนนะครับตั้งแต่โควิดมานี่
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
ขออนุญาตคืนโดนในจังหน่อย